เป็น น่าสนใจค่ะ มาดูนะคะ ทำอะไรอยู่นะคะคุณแม่คะจะเอา ท่านดำ เก่งมากค่ะ ฮะ เรียนจะเก่งนะ ไม่หลุดเลยค่ะ
โอ้ย ทำไมอุปกรณ์ช่างมัน
หัด
หักง่ายขนาดนี้คะ
จะต้นตัวค่ะ
ต้องต่อเหรอคะ มันต่อได้เหรอ
ต่อได้ค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
ต่อได้ยัง
ดู ได้ค่ะ
อ๋อต่อได้แล้วเหรอคะ มันมีคุณภาพไหมคะเนี่ย
เนี่ยค่ะ
มันมีเหรอ ทำไมมันหักง่ายขนาดนี้
จำได้ค่ะ เนี่ยค่ะ
ทาตรงไหนอีกคะ
ทำกันได้
ตรงแก้มนี่เหรอ
ค่ะ
แล้วตรงไหนอีก
ค่ะพี่ชูค่ะ
ช่างปาล์มกำลังจะหาอะไรมาทำพี่เลนใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะหอดนะคะวิธีอะไร
อธิบายด้วยค่ะช่างตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
แต่จะตามอีกนะคะ
ทำยังไงคะ
ทำแบบนี้ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
เจ๊ป้าผีตัวตนผี เรือเบียน
แต่งหน้าผี ออลวีน ฮาโลวีน
ขอบคุณนะ
ค่ะ ฮาโลวีนค่ะ แต่งหน้าผีเหรอ
น้ำผีน้ำบี
ไม่ต้องแต่งแม่ก็เหมือนแล้วมั้ง
เมีย หนึ่งค่ะจะได้เรียนได้จะเป็นฮ่า
ไหนคะ
แม่วันนี้ ต้องพูดว่า